นี่คือการสาธิตการใช้ดาบซามูไรปุ่นยิ่นเทคนิคในการไอเอโด เมื่อคุณเห็นพวกเขาเจาะทะลุเป้าหมายด้วยดาบเล่มเดียวการเคลื่อนไหวรวดเร็วคุณอาจคิดว่าดาบของพวกเขาคมมาก และในขณะที่มันเป็นความจริงว่าดาบซามูไรหรือดาบคาทานะมันคมมาก พวกมันมีใบมีดบางนั่นหมายความว่าถ้ามุมไม่ถูกต้อง หรือถ้าตีแรงเกินไปใบมีดสามารถได้ง่ายในการแสดงดาบมากมายเป้าหมายส่วนใหญ่มักจะเป็นเสื่อฟางม้วนและมัดเข้าด้วยกัน แต่ถึงแม้ว่าเป้าฟางเหล่านี้จะค่อนข้างอ่อน ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถตัดผ่านมันได้อย่างหมดจด มันไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแกร่งความท้าทายที่แท้จริงอยู่ที่เทคนิคและประสบการณ์ยิ่งตัดได้เรียบเนียนและง่ายยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณได้ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องมากขึ้นคิดถึงแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นมันค่อนข้างนุ่มใช่ไหมผู้เริ่มต้นหลายคนแม้จะมีดาบคมก็ตามตัดกระดาษไม่ได้หากพวกเขาไม่ควบคุมความแข็งแกร่งของตนให้ดีหลังจากฝึกเทคนิคมาประมาณ2 เดือนครึ่งพวกเขาสามารถตัดกระดาษให้เรียบเนียนได้มันเป็นเรื่องของการเชี่ยวชาญ ศิลปะแห่งความแม่นยำ